เพราะว่า
ตัวเล็กรุ่นเล็กหรือใหญ่ครับ
ถูกข้างไหมมัน หนักไหม
ติดอยู่ น่าจะเพียงแล้วป่ะไม่หนัก
แต่มันดึงแรงนะเมื่อกี้นี่
ดึงแรงน่าน่าจะไอตัวเล็กติดละก่อนหรือเปล่า เอาหัวแข็ง
ถูกข้างมัน
ไม่โดนปากเลย
ถูกไหน ปากโอ้
แต่ตัวเล็ก
สุดยอดครับสุดยอดครับ ครับพี่น้องครับเบิ้งเรื่อยๆครับพี่น้องครับกินแล้วครับพี่น้อง
ตอนหลายๆ
เห็นปะ อยู่แล้วนี่
อยู่ อยู่แล้ว
คิดว่าน่าจะตัวเดียวหรือสองตัว
ถ้าแข็งหลายตัวอยู่ถ้าปลาหัวแข็งมันจะดึงแรงกว่านี้
หนาวขึ้นไหมหรือยังไง
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อน
รอสักพักเนาะ
ไส้เดือนมันเยอะ แต่มันติดแล้วแหละมันประมาณสองตัว
ว่า
ถ้าอยู่นะ
ถ้า เพราะว่าปลามันตื่นแล้วมั้ง
ไม่มันมันดึงอะไรตัวนั้นมัน
เออ
ดินมันก็เป็นฝูงมันมาเป็นฝูง
ใช่ โอ้ไม่มีเรือเนาะถ้ามีเรือเนาะต้องคืนใส่เบ็ดเปียกเนาะ เบ็ดเบ็ดลาวที่หนาว่านะ
ไม่อยู่ไม่อยู่แล้วเนี่ย มัน โดนกิ่งไม้
ไม่อยู่เลยเหรอ
ไม่อยู่
มันเป็นเป็นมันเป็นไปได้ครับเพราะว่า
ตอด
ไม่อยู่สักตัวเลยป่ะครับ
ไม่ไม่น่าอยู่นะ
แต่ว่าเบ็ดมันจมอยู่นะ
มันเบาอ่ะ
ตัวเล็กไหม
โดนตัวเดียว อยู่ตัวเดียว
มาแล้วตัวเดียว โอ้ปลากดเยอะนะครับผมว่า
ตัวเล็ก มันตอดเยอะอยู่นะมันทำไมมันติดตัวเดียวมันเอาเหยื่อกินหมดเลยนั่นแหละ
สวยสวยสวย ผมว่าเดี๋ยวนะน่าสองคันนี่น่าจะหมดแล้วมั้ง ว่าปลามันเข้าเร็วเลยนะ เนาะ
ยังเหยื่อไม่หมดหรอกมันมันติดโฟมมันนาน
อืม อ่ะเดี๋ยว
มันไม่เหมือนไส้เดือนถ้าไส้เดือนมันตอด
เบิ่งคลิปพี่น้องครับเดี๋ยวผมเอาคลิปลงครับ
ไม่รู้หายไปไหนหมด ไม่หายแล้วมันอยู่ในเนี่ยแต่มันหากินไม่ทันพวกปลาเล็ก
อยู่อยู่บ้านทำเกษตรอยู่ใช่ไหมครับ
ครับทำนา
นอกจากทำนาทำอะไรบ้างอะ
นาเลี้ยงวัว
เลี้ยงเลี้ยงวัววัว
วัวตอนนี้อยู่สามตัววัวถูกครับ
เท่าไหร่นะ
สามตัว
ไม่มีแบบโคกหนองนามีอะไรไหมโซนนั้นครับ
จะโคกนาอยู่ตรงนี้
ของของของใครครับ
มีสองฝั่งครับกำลังสร้างอยู่ของ ไอ้ลูกครูอยู่บ้านจมปราง
บ
แม่เขาเกษียณแล้วแต่ตัวเขาเกษียณแต่เขาทำสองฝั่งนี่ไปตรงนี้